ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็อยู่กับบูธ CM ครับผมครับ CM เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากครับผมครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าหัวแก๊กสายตู้ทำไมมีถูกทำไมมีแพงแม้กระทั่งหัว Speakon ก็เหมือนกันครับมีถูกมีแพงเหมือนกันครับผมมาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหนครับผมครับของถูกของแพงก็ถือว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากพอสมควรครับอย่างเช่นหัว Speakon นะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากในการใช้งานอยู่หลังตู้ของเราครับผมครับหลายคน อาจจะเคยใช้ตัว 40 บาท 50 บาท หมุนไปใช้งานนานๆละลายครับเพราะว่าสินค้าอยู่ในนั้นน่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมครับทีนี้เขามีตัวแพงเยอะมากขึ้นนะครับอย่างตัว CM ตัวเนี้ย100 กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็100 กว่าบาท แล้วเนี่ยงานดูครับดีมากสำหรับ CM นะครับผมก็เป็นหัวรับสายเห็นไหมครับ Speakon ติดสายครับผมครับนี่ครับงานข้างในก็จะดีอย่างนี้ครับผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแก๊ก XR พวกนี้ครับเหมือนกันนะครับนี่ก็ตัว100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทดูเนื้องานข้างในครับนู่นครับเห็นไหมครับตัว100 กว่าบาท คือแก๊กเนี่ยดูไม่ยากครับถูกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าบัดกรีโคตรยากครับผมครับเอามีดขูดยังไงก็กว่าจะตะกวดติดก็ใช้เวลานานพอสมควร ตัวเนี้ยข้อดีเขาคืออะไรแก๊กตัวแพงครับเวลาเจอความชื้น เวลาเจอฝนนะครับผมครับมันจะดีมาก เพราะว่าเรียกภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าขึ้นเกลือ เวลาถูกความเย็นความร้อนถึงฝนนะครับมันจะมีความชื้นสะสม แล้วก็ทำให้แก๊กเรารวมได้ แล้วก็ทำให้มีเสียงกี่ฮัมออกมาได้จุดนั้นเองครับแล้วก็เลยมีพวกแก๊กแพงขึ้นมาด้วยนะครับผมครับไม่ใช่เฉพาะ CM ครับ มีทั้ง Newtech มีอะไรอะไรสิ่งอย่างสำหรับอุปกรณ์แก๊กครับผมครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แก๊กตัวหนอนนี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ คุณภาพสินค้าก็ตามราคาครับผมครับ ดูครับของแพงเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็หลายอย่างครับทางด้าน CM ก็ถือว่ามาร่วมบูธกับเราเยอะมากครับผม และสินค้าเนี้ย ใครอยากเพิ่มความสะดวกสบายให้ระบบเสียงของเราเนี่ย เช่นอะไรครับเนี่ยพวกเพจเนี้ยเห็นไหมครับ จากแต่ก่อนเนี่ยเราจะไปเสียบหลังเครื่อง เราแค่เอาเพจนี้ขันข้างหน้า แล้วก็ต่อสายมาข้างหน้า เราแทบจะไม่ได้ไปหลังเครื่องเลยนะครับ แล้วก็เสียบหน้าเครื่องกันเลยแม้กระทั่ง สายลำโพงแล้วก็สามารถเอา Speakon มาใส่ตรงนี้ด้วยเลยครับเห็นไหมครับของเล่นเยอะสำหรับ CM ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุปกรณ์ภายในครับเนี่ยเช่น ห้องประชุมเห็นไหมครับอันนี้ก็สามารถขันใส่ปลั๊กไฟใส่กันได้เลยนะครับเห็นไหมครับเท่ากันเลยนะครับเห็นไหมครับนี่สามารถไปขันใส่ได้ด้วยเลยครับสำหรับอุปกรณ์ตรงนี้ครับถือว่าครบทุกอย่าง CM นะครับผมครับแม้กระทั่งกล่องบล็อกก็เหมาะสำหรับรถแห่อีกแบบหนึ่งเช่นรถแห่ ที่ผมใช้อาจจะเป็น 8 คอหรือ 16 คอนั่นเองครับอย่างตัวเนี้ยเข้ากับออกเห็นไหมครับอันนี้สายดนตรีเข้าอันนี้สายที่ออกออกคืออะไรครับพวก aux monitor บนรถแห่ก็สามารถมาเสียบตรงนี้ได้เลยครับผมเห็นไหมของเล่นถือว่าเยอะมากสำหรับ CM ครับผมครับใครที่ขี้เกียจวิ่งสายยาวครับแนะนำเลย ตัวนี้ครับใช้สายแลนครับก็สามารถต่อสาย2ฝั่งได้เลยครับผมครับถือว่าแน่นอนมากทีนี้สายตู้เห็นไหมครับสายตู้ที่ผมในทำใน system ใหญ่ไหมครับ นี่ก็จะเป็น Speakon ตัวใหญ่ 8 คอครับผมครับใครที่วุ่นวายกลัวต่อสายผิดผมแนะนำเลยตัวนี้ครับเสียบเส้นเดียวครับนูนครับได้ Speakon 4 หัวเลยนะครับผมครับคือ 4 หัวเนี่ยแยกคนละเสียงนะครับไม่ใช่เสียงเดียวกันครับเบสกลางแหลม horn โอ้โหได้บทสลับ 8 คอตัวนี้ครับผมครับทีนี้ต่อมาอันนี้จบแล้วฝั่งนี้ก็มีครับเห็นไหมครับ mark สายเห็นไหมครับตัว mark สายครับใครที่ยังเสียบหลงอยู่มึนอยู่สามารถอันนี้ mark ได้ครับผมครับโอ้โหมาครบตู้โหลดก็ยังมีครับตู้โหลดครับนุ่นตู้โหลดก็ยังมีครับสำหรับสายที่ลูกค้ามาถามหาเยอะอยู่นะครับสาย HDMI ครับผมลูกค้ามาถามหาเยอะพอสมควรครับอยู่นี่ก็มีครับสามารถเข้ามาซื้อได้ครับผมครับสินค้าหลายตัวที่ลูกค้ามาถามซื้อเนี่ยผมก็พยายามหามาเติมในสต็อกของเราได้เยอะมากขึ้นเพื่อลูกค้ามาที่เดียวจะได้จบนะครับผมครับสายคอดนตรีนะครับก็ยังมีนะครับสายคอดนตรีครับผมมาแล้วสำหรับใครที่ต้องการสายคอดนตรีที่เข้าสำเร็จรูปตอนเราถ่ายคลิปแรกเนี่ยสายพวกเนี้ยจะไม่ถูกรื้ออย่างนี้ครับพอเริ่มถ่ายคลิปไปเรื่อยคนเริ่มเห็นครับคนก็เริ่มเข้ามาซื้อครับแล้วก็สายลำโพงดีๆนะครับผมครับผมก็เอามาสต็อกไว้ที่นี้แล้วนะครับลูกค้าหลายคนก็สามารถมาซื้อได้ทีนี้สายลำโพงครับดูครับสายเงินนะครับผมครับนี่คือราคาเนี่ยแตกต่างกันมากอย่างเช่นสายไฟธรรมดาเนี่ยหรือสาย PCD ธรรมดาเนี่ยเมตรละ 80-90 บาทผมจะพาดูอันนี้ครับว่าเท่าไหร่ครับอันนี้เมตรละ265 บาทเห็นไหมครับ <laughs> ราคาก็ถือว่าห่างกันมากพอสมควรแต่เสียงที่ได้นะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับอันนี้ไม่ใช่สายลำโพงครับอันนี้เป็นสายไฟนะครับเนี่ยสายไฟที่เป็น3เส้นที่มีกาวด้วยครับเช่นปลั๊กไฟที่เป็น3ขาครับก็แนะนำเอาเส้นนี้ไปใส่ได้เพราะว่า3ขาปลอดภัยครับการไฟดูดแต่ระบบไฟบ้านเราต้องมีกาวด้วยนะครับค่อยจะได้นะครับผมครับแล้วก็ใครที่ชอบงานประดิษฐ์ครับสายคอก็มีนะครับผมครับอันนี้ก็12คอครับอันนี้ก็ราคาเมตรละ330 บาทโอ้โหครับสายสัญญาณเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเหมือนกันครับเหมือนกับสายตู้ครับยิ่งสายสัญญาณดีนำเสียงยิ่งดีแล้วก็สายสัญญาณดีข้อดีคืออะไรครับเวลาเดินไกลเนี่ยจะไม่มีกีมีฮัมเวลาใช้งานนานๆจะไม่มีขี้เกียร์ขึ้นในระบบสายไฟนะครับถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากสายลำโพงก็เหมือนกันครับผมครับยิ่งใช้สายดีเนี่ยโอห์มในสายยิ่งน้อยเนี่ยอย่างสมมุติว่าสายไฟธรรมดาเนี่ยสาย100 เมตรเนี่ยอาจจะมี 2-3 โอห์มในสายไฟนะครับแต่สายลำโพงพวกเนี้ยโอห์มที่ตกหล่นในสายถือว่าน้อยมากครับผมครับถือว่าน้อยมากแล้วก็โอห์มคืออะไรคนรู้ไหมครับโอห์มก็คือ ถ้าสายโอห์มเยอะ มันก็ไปหารกับลำโพงอีกทำให้วัตต์ power เราเบาลงแล้วก็ทำให้ลำโพงทำงานไม่เต็มที่ได้เหมือนกันครับผมครับแล้วก็ฝั่งนี้สายสัญญาณสายไมค์ครับอันนี้ก็มีส่วนสำคัญมากทางด้านระบบเสียงเหมือนกันนะครับสายไมค์ก็แบบผมว่าครับอยู่นี้ก็มี10 เมตร500ก็มีพร้อมหัวครับผมครับแต่ถ้าใครได้พิเศษกว่านั้นครับนี่ครับซื้อเป็นเมตรอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ย เมตรละ50 บาทไปเลยครับแล้วก็สามารถใส่หัว CM ได้ความยาวก็ตามเราต้องการครับผมครับแล้วสายเกรดธรรมดากับเกรดพรีเมียมมันต่างกันตรงไหนเนี่ยครับงานสายข้างในมันดีกว่ากันครับเช่นครับดูสายนี้ครับดูขาดยากแล้วก็ดูครับดูกาวของครับโอ้โหครับตัวเนี้ยเป็นตัวดีนะครับช่วยทางด้านการจี่การทำได้ดีมากสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็ผ้าตรงเนี้ยช่วยให้สายนิ่มเห็นไหมครับนี่สายนิ่มมากเลยนะครับนี่นิ่มมากเลยนะครับสำหรับสายเนี้ยจากสายใหญ่นี่เมตรละเท่าไหร่ตัวนี้เมตรละ75 บาทสายไม้ครับ75 บาทอันนี้50 บาทเห็นไหมครับ50 บาทก็จะสายเล็กลงนิดหน่อยนะครับผมครับไม่ว่าเป็นสาย เดินภายในตู้ลำโพงครับอันนี้คือสายเดินภายในตู้ลำโพงครับอยู่นี้ก็สามารถเลือกได้นะครับลูกค้าครับถ้าอยากได้แบบสายพรีเมียมหน่อยเอานี่ไปเลยครับอันนี้ก็เมตรละ50 บาทครับตู้หนึ่งก็ประมาณ2 เมตรก็100 บาทครับถ้าเพิ่มสายพรีเมียมครับเห็นไหมครับคือความละเอียดมันเยอะมากในระบบเสียงของเราครับไม่ใช่ว่าเราจะลอยใส่ก็ได้ครับผมครับของมีหลายเกรดครับอย่างบริษัทของผมเนี่ยมีทุกเกรดของครับราคาหลัก10ถึงหลักร้อยถึงหลักหมื่นถึงหลักแสนถึงหลักล้านมีครบทุกอย่างของตรงนี้ครับผมครับโอเคครับอีกหนึ่งบูธ CM ครับผม